เป็นคดีสะเทือนขวัญเหตุสลดที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนครเมื่อชายวัย 35 ปีหลอกพ่อและน้องสาวแท้ๆให้เข้าไปอยู่ในกล่องเหล็กก่อนจะเอาไปถ่วงน้ำจนทั้งคู่เสียชีวิตจนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังคงให้การวกไปวนมาครับ ตำรวจสภ.พังโคนคุมตัวนายวรุตอายุ 35 ปีหรือว่าบิ๊กจอนมาสอบสวนเพื่อเค้นสอบปมการก่อเหตุโดยเจ้าตัวปิดปากเงียบไม่ยอมตอบคำถามกับสื่อนะครับแต่จากการสืบสวนเบื้องต้นทราบว่านายวรุตเตรียมอุปกรณ์กล่องเหล็กไว้ก่อนหน้านี้แล้วโดยไปว่าจ้างร้านเหล็กที่อยู่ใกล้บ้านให้ทำเอาไว้ อ้างว่าจะเอาไปทำคอนเทนต์ใน YouTube จนเมื่อวานนี้นะครับวางแผนพาพ่อและน้องสาวไปพักผ่อนที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากโดยอ้างว่ากลัวพ่อจะเครียดเนื่องจากแม่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนตุลาคมและน้องสาวก็มีอาการทางสมอง หลังจากนั้นนายวรุตหลอกล่อให้พ่อและน้องสาวไปยังจุดเกิดเหตุและให้เข้าไปในกล่องเหล็กก่อนจะผลักกล่องเหล็กให้ตกลงไปในน้ำ หลังจากนั้นก็รอมอบตัว ด้านตำรวจสภ.พังโคนบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหารับสารภาพแต่ว่าไปไปมามาท่าทีเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปนะครับก็เลยต้องเค้นสอบอย่างหนักเพื่อหาสาเหตุว่าแรงจูงใจนั้นมาจากอะไรกันแน่แต่ค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐานที่พบโดยผู้ก่อเหตุอยู่ในจุดเกิดเหตุคนเดียวรวมถึงมีหลักฐานใบเสร็จที่ไปสั่งทำหีบเหล็ก2หีบ เบื้องต้นผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนส่วนข้อหาทารุณกรรมกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเอาผิดครับ